ครับเรามาดูกันในส่วนเครื่องเล่นของสำหรับเด็กที่ มีอายุที่อายุมากขึ้นไปเลยนะครับ เราจะมาดูบ้านบอลกันเลยครับ ต้องคลานด้วยนะครับต้องคลานด้วย
มาเลย
นี่นะครับก็จะเป็นบ้านบอลนะครับ เรามาดูบ้านต่อไปกันเลยนะครับ และเดี๋ยวเรานะคะก็จะไปเจอกับสไลเดอร์สีส้มนะคะ ที่ยาวที่สุด ในบ้านหลังนี้แล้วนะครับ ขึ้นลำบากหน่อยนะครับ
มาเลย
นี่ครับก็คือสไลเดอร์สีส้มนะครับ มาเลย ว้าว โอ้ยโอ้ย และเดี๋ยวเรานะครับก็จะไปดูตาข่ายที่ใหญ่นะครับ ตามมาเลยครับ มันจะเป็นทางเดิมนะครับ เพราะมันเป็นทางเดียวกัน ครับนี่ก็ถึงแล้วนะครับสำหรับตาข่ายนะครับ เรามาดูกันเลยครับ โอ้ยนี่นะคะก็เป็นตาข่ายนะครับ สูงมากเลย และผมก็ จะ กระโดดลงไปให้ดูนะ บ๊ายบาย